เจ้าตัวเสานี้นะครับก็จะสามารถรองรับไฟ UFO Solar Cell ได้ แล้วก็ติดกับ ไฟถนนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเสาอเนกประสงค์ติดกับโคมไฟหัวเสารุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันเลยนะว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเสาไฟนะครับ เสาไฟนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ท่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการขนส่งนะครับ เวลาที่ ลูกค้าทุกท่านนะครับ สั่งซื้อเข้ามานะครับ เสาไฟก็จะบรรจุในกล่องนะครับ ในลังเดียวเลยนะครับ ก็จะไม่ยาวนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ท่อน ท่อนแรกนะครับ เป็นท่อนล่างนะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 110 เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะท่อนที่ 2 เป็นท่อนกลางก็ 110 เซน แล้วก็ท่อนที่ 3 นี้นะครับจะอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ 1 เมตรก็ 100 เซนนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเขาจะใช้คำว่าเป็นรุ่นเสาสูง 3 เมตรนะครับ อุปกรณ์ที่ได้รับมานะครับก็จะมี น็อตพุกนะครับ มีน็อตพุกเอาไว้ยึดกับฐานนะครับ ตัวฐานก็จะมีรูสำหรับใส่น็อตนะครับ 4 รูนะครับนี่นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นน็อตพุก นะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดนะ ฝาปิดเอาไว้ปิดกับ ตัวเสาท่อนด้านบนเลยนะครับ เพื่อเวลาที่เราใช้กับไฟถนนแล้วนะครับ เรามาขันน็อตอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้มันจะโล่ง เราก็ เอาฝาปิดเข้าไปเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ แล้วก็มาดูที่ วัสดุกันนะครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุนะครับทำจากเหล็กอย่างหนาเลยนะครับ แล้วก็พ่นสีดำนะครับ เพื่อกันสนิมนะครับครับ ตัวเสาแต่ละท่อนนะครับ เวลาประกอบกันนะครับ จะเป็นเสาแบบลดรูปนะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาแต่ละท่อนสวมเข้าไปได้เลย จะไม่มีน็อตนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็จะทำให้เสาแน่นนะครับ แน่นขึ้นแล้วก็แข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาประกอบทีละท่อนให้ดูนะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ เริ่มจากที่ใช้เป็น ท่อนบนเลยนะครับ ท่อนบนสุดเลยนะครับ ท่อนบนสุดนะ สวมเข้าไปนะฮะนี่ผมสาธิตให้ดูนะครับ สวมเข้าไปกับท่อนกลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ ได้2ท่อนนะครับ เราก็ เอาอีกท่อนหนึ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็จะได้เสา ที่มีความสูง 3 เมตรนะครับครับเมื่อเราประกอบเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไฟ UFO Solar Cell รุ่น 12,000 วัตต์นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำเจ้ารุ่นอื่นๆนะครับ เป็นไฟ UFO 5,000 วัตต์ ไฟ UFO 8,000 วัตต์นะครับนำมาใส่ด้วยกันได้เลยนะครับ ขอแค่แบบตัวนี้นะครับ ตัวขาขนาดเท่ากันนะครับ ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ เพราะเจ้าตัว 3 รุ่นนั้นอ่ะก็คือใส่ด้วยกันได้เลยที่เสา 3 นิ้วนะครับ หรือจะติดตั้งกับไฟถนนก็ได้นะครับ ถ้าติดเข้ากับไฟถนนก็จะมีฝาปิดนะครับ ฝาปิดตรงนี้มาให้นะครับ เราก็ปิดฝาเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับที่ไฟ UFO โซล่าเซลล์นะครับเขาก็จะให้น็อตนะครับมา 3 ตัวนะครับ เอาไว้ยึดกับเสานะครับ นี่เป็นน็อต ตัวผู้กับน็อตตัวเมียนะครับ เป็นขั้วเกลียวนะครับ แล้วก็ ใช้ประแจเบอร์ 10 นะครับ ถ้าท่านใดไม่มีประแจเบอร์ 10 สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับครีมแบบนี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เราก็ สามารถที่จะใส่คนเดียวได้เลยไม่ยากนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ค่อยๆยกเสาขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาโคมใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็เราก็ นะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ทีละด้านนะครับ แล้วก็ค่อยๆขันเข้าไปนะครับ มือนะครับ เราก็ประคองโคมไฟเอาไว้ด้วยนะครับ หรือบางท่านก็สามารถที่จะเอาโต๊ะหรือเอา เก้าอี้นะครับ มา ตั้งค้างเอาไว้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผม ทำให้ดูนะครับ เป็นแนวทาง นะครับ เราก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าไปก่อน ให้ครบทั้ง3ด้านนะครับ นี่นะครับเราสามารถประกอบเองได้เลยนะครับ อยู่คนเดียวก็ทำได้นะครับ ประกอบไม่ยากเลยนะครับ ตัวเสาไฟนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ขันนะครับ ขันเข้าไปหน่อยนะครับ พอตึงมือนะครับ นี่นะครับ โอเค มาอีกด้านนี้ โอเค นะครับ ขันเข้าไปให้ตึงมือนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ครับนี่ก็จะเป็นเสานะครับที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับความสูง 3 เมตรนะครับ ติดกับไฟ UFO Solar Cell รุ่น 12,000 วัตต์นะครับ จะเห็นว่ารูปทรงสวยงามนะครับ ติดตามสวนนะครับ ตามรีสอร์ทนะครับ ตามบริเวณบ้านได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจเสาไฟสำเร็จรูปนะครับ 3 เมตรนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ท่อนนะครับ ติดกับไฟ UFO Solar Cell นะครับ รุ่น 5,000 วัตต์ 8,000 วัตต์ 12,000 วัตต์นะครับ ไฟ UFO ของเราก็มีจำหน่ายทุกรุ่นเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านค้านะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามร้านค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ